สำหรับทุกวันศุกร์สัปดาห์นี้เป็นความทุกข์กายและทุกข์ใจของสาวขอนแก่นที่มาทำงานอยู่ในสมุทรสาคร ที่ได้ออกมาร้องเรียนกับสื่อเพื่อเป็นอุทาหรณ์และต้องการให้กฎหมายลงโทษคนที่โกงคนอื่น ซึ่งหญิงสาวคนนี้มีชื่อว่านางสาวสุวรรณีประทุมตังที่ได้เล่าว่าตนเองนั้นถูกโกงเงินจากการสั่งซื้อโทรศัพท์และออมเงินกับเพจ Facebook ที่ชื่อว่าประภาพรวงเนตรซึ่งเป็นเพจขายโทรศัพท์ในราคาที่ถูกและเปิดออมเงินด้วย โดยเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 ซึ่งเธอได้สั่งซื้อโทรศัพท์1เครื่อง โดยจ่ายเงินไป 2,999 บาท แต่ยังไม่ได้ของในทันทีต้องรอของ จากนั้นในเดือนกรกฎาคมก็ได้สั่งซื้อเพิ่มไปอีก2เครื่อง แต่ว่าตอนนั้นเครื่องแรกก็ยังไม่ได้ด้วยเช่นกันเพราะทางร้านบอกว่าของยังไม่เข้าให้รอสักนิด ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้สึกเอะใจ เพราะดูจากเพจแล้วมีคนติดตามเยอะ มีคนสั่งซื้อมาก และมีภาพที่ทางเจ้าของร้านขึ้นว่าตนเองเคยถูกโกง เลยคิดว่าไม่น่าจะไปโกงคนอื่น ก็เลยรอโทรศัพท์อย่างเดียว และจากนั้นไม่กี่วันเพจดังกล่าวก็ขึ้นเชิญชวนให้ร่วมลงทุนแบบเงินออม ซึ่งเธอเองได้ร่วมลงทุนไปครั้งแรก 2,000 บาท 3 วันได้ดอกมา 200 ซึ่งทางเพจก็โอนมาให้ครบจำนวนและตรงเวลา และเมื่อเห็นว่าได้เงินได้ดอกเบี้ยตอบแทนจริง ตนเองจึงร่วมลงทุนเพิ่มเป็น 10,000 บาท ซึ่ง 3 วันจะได้ดอกเบี้ย 10% และรุ่งขึ้นทางเพจก็เปิดโปรโมชั่นใหม่เป็น 3 วันดอกเบี้ย 20% ตนจึงลงทุนเพิ่มไปอีก 50,000 บาท แต่เมื่อถึงกำหนดจ่ายคืนทางเพจก็ไม่ได้มีการโอนเงินมาให้เร็วเหมือนรอบแรก ตนเองจึงทักไปถาม ทางเพจได้มีการตอบว่าจะโอนให้ภายในเที่ยงคืน แต่พอรุ่งเช้ากลับไม่มีเงินโอน ทางเพจก็ให้เหตุผลต่างๆนานาว่ายังไม่สามารถโอนให้ได้ให้รอสักนิด ตนเองก็รอ ซึ่งตอนนั้นโทรศัพท์ที่สั่งไปก็ยังไม่ได้เช่นกัน จากนั้นทางเพจก็ได้มีการไลฟ์สดขายของตามปกติ และมีบุคคลหนึ่งถามถึงเรื่องเงินออมกลางไลฟ์และโดนเจ้าของเพจต่อว่าตนเองจึงสงสัยและได้ไปค้นหาข้อมูลมิจฉาชีพ ปรากฏว่ามีชื่อเพจดังกล่าวด้วย หลังจากนั้นทางเพจจึงได้ตั้งกลุ่มไลน์เพื่อชี้แจงถึงการคืนเงิน โดยบอกว่าจะทยอยคืนเป็นกลุ่มๆ ซึ่งของเธอเองนั้นอยู่ในกลุ่มที่ 5 ก็ได้แต่รอเวลา แต่สิ่งที่ทำให้น่าใจหายไปกว่าการรอเงินก็คือการลุ้นว่าเงินก้อนนี้จะได้คืนทันภายในวันที่ 26 ธันวาคม 2565 หรือไม่ เพราะว่าวันนั้นเป็นงานแต่งของเธอกับแฟนหนุ่ม และเงินก้อนนั้นทั้งสองช่วยกันเก็บเพื่อใช้แต่งงาน แต่ปรากฏว่าเมื่อถึงวันนั้นก็ยังไม่ได้เงินคืน ทำให้การ์ดแต่งงานที่ถูกพิมพ์ไว้ต้องเก็บไว้ในถุงตามเดิมไม่ได้แจกใคร เพราะไม่มีเงินจัดงานแต่งแล้ว หลังจากนั้นเธอจึงได้ทวงถามไปอีกครั้งว่าจะได้เงินคืนหรือไม่ โดยทางเพจยื่นข้อเสนอมาว่าจะทยอยโอนคืนให้ ซึ่งเธอก็ไม่ตกลงตามนั้น เพราะไม่รู้ว่าจะได้ครบวันไหน ทางเพจเลยบอกว่าถ้าอยากได้ให้ฟ้องเอา จากนั้นเธอจึงได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาคร ไว้เมื่อวันที่ 24 มกราคม 2566 เพื่อให้เอาผิดกับบุคคลที่มีเจตนาคิดโกงคนอื่นแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ผู้เสียหายน่าจะมีไม่ต่ำกว่า100 คน ส่วนตัวเธอเองนั้นหวังว่าหากได้เงินคืนมาก็น่าจะมีโอกาสพิมพ์การ์ดงานแต่งใหม่และได้จัดงานใหม่อีกครั้งค่ะ
แพลนแต่งงานเดือนธันวาวันที่ 26 ที่ผ่านมาค่ะ ไม่กล้าแจกคนเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้จัดงานค่ะ
เราได้แจกอะไรไปบ้างยังก่อนถึงหน้านั้นก่อน
ยังค่ะ คือรอเงินจากคนคนนี้คนเดียวค่ะ แต่งที่บ้านเกิดค่ะ แต่งที่ขอนแก่น ว่าจะจัดงานแต่งเล็กๆ เราอยากใส่ชุดเจ้าสาวค่ะ คือแบบมันไม่มีตังค์แล้วไม่มีตังค์จัดงานเลยค่ะ ก็เลยแบบได้แค่ผูกข้อไม้ข้อมือ คือเราอยากได้เงินเราคืน ความผิดเราอาจจะผิดที่แบบว่าเฮ้ยเราหลงเชื่อในสิ่งที่แบบว่ามันเป็นธุรกิจสีเทานะ ของที่แบบได้มาในราคาถูกๆ มันไม่ได้จริงตามที่เราต้องการไว้ ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ เราจะไม่ยอมความใดๆทั้งสิ้น เขาแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย เราก็อยากให้เขารู้สึกว่ากฎหมายมันไม่ได้อ่อนข้อที่เขาคิดไว้ค่ะ คืออยากให้ช่วยให้ถึงที่สุดค่ะ คดีแบบอย่างนี้แบบ คือบางทีเงินที่หามาได้ในน้ำพักน้ำแรงเราก็อยากได้คืน เราก็อยากให้ตำรวจไทยดำเนินคดีตามกฎหมายตามที่กฎหมายกำหนดไว้ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเดือดร้อนและต้องการร้องเรียนเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแล สามารถส่งรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 034-425-456 หรือโพสต์มาที่ Facebook Fanpage มหาชัยเคเบิลทีวีสถานีรับร้องทุกข์